ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าสวนอินทผลัมนะคะ เจ้าของสวนมัวแต่ยุ่งอยู่ข้างนอกค่ะ ไม่ได้เข้ามาดูเลย เข้ามาอีกที อินทผลัมออกดอกแล้ว โอ้ ถือว่าเกือบจะแย่เลยทีเดียว เพราะถ้าอินทผลัมออกดอกเนี่ยค่ะ ร่วงแล้วค่ะ ไม่ได้มาเก็บเกสร เกสรนี่มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าต้องใช้ผสม อันนี้คือ อินทผลัมตัวผู้นะคะนี่ ดอกจะมีกลิ่นหอมมาก ผึ้ง จะช่วยผสมเกสรนะคะ ดูค่ะ ผึ้งจะเยอะมาก ถ้าเราเก็บเกสรไม่ทันเนี่ย แย่นะคะ เพราะตัวเมียออกมาแล้วถ้าไม่ได้ผสมเกสรเนี่ยเขาจะไม่ติดลูก แล้วราคาเกสรอ่ะแพงมาก กิโลละสองหมื่นห้านะ ไม่ใช่ธรรมดา ค่ะ บังเอิญว่าวันนี้ลงมา เนี่ยดูผึ้งค่ะ ลงมาทันพอดีมาเห็นว่า ตัวผู้ออกดอก ตัวเมียก็ออกดอก ก็เลยได้เวลาผสมพันธุ์ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดออกมาเนาะ เนี่ยค่ะ จะมีกลิ่นหอมมากค่ะ ค่ะ เมื่อได้ อินทผลัมตัดช่ออินทผลัมมาแล้วเนาะ อันนี้คือต้นตัวเมียนะคะ พันธุ์เนปจูนค่ะ เนี่ยค่ะ พันธุ์เนปจูน เป็นต้นตัวเมียค่ะ ลักษณะของต้นตัวเมียก็คือ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดข้าวโพดอะค่ะ เนี่ย เอยเป็นเหมือน เหมือนดอกมะพร้าว เอ่อ พูดผิดนะคะ เนี่ย เป็น เป็นเหมือนดอกมะพร้าว อ่า ถ้าลักษณะของตัวผู้ก็ เนี่ยค่ะ จะเป็น เป็นช่อพุ่มใหญ่แบบนี้เนาะค่ะ การผสมสดจะง่ายนะ เอ่อ บังเอิญที่สวนเราเป็นปลูกแบบเพาะเมล็ดเนาะ ก็ จะ อ่า เป็นความโชคดีและพอดีคือตัวผู้กับตัวเมียออกไล่ๆกัน แล้วก็ตัดช่อเกสรตัวผู้อะค่ะ แล้วก็นำมาผสมสดเลยค่ะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นความโชคดีนะ อืม แล้วก็นำมาเคาะเคาะเนี่ยค่ะ เคาะเคาะเกสรใส่ ใส่ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียค่ะ ใส่อย่างนี้นะคะ ให้เกสร ให้เกสรเข้าผสมกันนะคะ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสียบไว้นี่เลย ค่ะ เสียบไว้นี่เลยค่ะ ดอกตัวผู้เรามีเยอะ ไม่ต้องกลัว ค่ะ เนี่ยค่ะ เสียบไว้นี่เลยค่ะ อ่า แล้วผึ้งเขาก็จะบินมาบินอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็มาผสมเกสรให้เรา ค่ะ ลูกก็จะติด ดกมากค่ะ อันนี้เป็น เป็นวิธีผสมเกสรที่บ้านสวนสุทธิดานะคะ ค่ะ เพื่อนๆจะ เอาไปทำเป็น แนวทางก็ได้นะคะ ค่ะ ที่นี่บ้านสวนสุทธิดาจ้า